ไข่ให้เบิ่งเลย ซี พี แน่นอนเนาะ ซี พี นี่คือไข่ที่ว่านำเข้ามาแต่ประเทศไทยแน่นอน กราบสบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ ก็พอดีเฮากำลังสิออกไปเลาะซื้อแนวกินแลงก็คือซื้อไข่หั่นแหละเนาะ ก็เลยว่าสิพาทุกๆคนหันไปเบิ่งว่า ราคาไข่ที่ว่านำเข้าจากประเทศไทยหั่นแล้วมาขายอยู่ลาวเฮานี่ เขาสิขายกันจั่งใดหรือว่าขายกันหน่วยละเท่าใดเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งพร้อมๆกันเนาะ ไป จอดสิจ๊ะ ถอยไป โอเคนะท่านผู้ชมตอนนี้เฮาก็มาฮอดที่ห้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะห้านอยู่หั่นน่ะ อ่ะ เดี๋ยวเฮาสิลองเข้าไปถามซื้อไข่นำเพิ่นเนาะว่าไข่ที่ว่าเพิ่นนำเข้ามาแต่ประเทศไทยอ่ะมันสิขายกันจั่งใดหรือว่าขายในราคาเท่าใดเนาะ มีไข่บ่
ยัง
ไข่
บ่บ่มีเบิดอะเข้ามาเอามื้อนี้
<laughs> บ่มีนะท่านผู้ชม ก็ไข่ที่ว่าเพิ่นนำเข้ามาหั่นหมดแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปร้านใหม่ต่อไปเบิ่งว่า มันสิมีหรือบ่มีเฮาสิได้ไข่หรือบ่ได้นะมื้อนี้ ร้านทำอิฐผ่านไปก็คือยังบ่มีไข่เนาะ มีแท้ โอเคเนาะตอนนี้เราก็มาฮอดร้านที่สองเป็นที่เรียบร้อยนะอยู่หั่น เออก็เดี๋ยวเราสิลองเข้าไปถามเพิ่นเบิ่งเนาะว่าเพิ่นมีไข่บ่แล้วก็เพิ่นขายในราคาจั่งใดก็เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะ <coughs> มีไข่บ่
ไข่มีโอ
ขายแนวใด
หน่วยพันห้า
หนึ่งพันห้า
สี่หน่วยห้าพัน
สี่หน่วยห้าพัน อ่ะห้าพันเนาะ ไข่จีนอ่ะไข่ไทยอ่ะเนี่ย
โอ้ยเอ้ยก็บ่ฮู้หรอก ไข่ยังฮู้ไข่ไทยโอ้เดะ
อ่าไข่ไทย เอาสี่หน่วยหั่น อยู่ไกลก็ได้
เอ้ยอย่าสุกเลย จานนี้เขามีอ่ะ
เอาแต่ห้าพันได้น่ะ
เอาได้ห้าพัน
มีโอจนนี่ แทนการอยากได้เงินย่อยได้อันนี้น่ะ
ซุป
กับที่คิดดูบ่เอา เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย
ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะไข่หน่วยหนึ่งนี่ก็คือหน่วยพันห้าเนาะเท่าที่เพิ่นขายหน่วยพันห้าพันห้านี่ก็ตีตีเป็นเงินไทยก็สิอยู่ประมาณราวๆสี่ห้าห้าบาทประมาณนั้นแหละเนาะประมาณหน่วยหนึ่งสี่สี่ห้าห้าบาทตัวนี้เป็นไข่ไข่ประมาณเบอร์สามเนาะก็ถือว่าบ่ใหญ่ปานใดก็เดี๋ยวเราไปห้านต่อไป <laughs> ได้มาแล้วเนาะไข่โอเคเนาะท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาฮอดห้านที่สามแล้วเดี๋ยวเราสิลองเข้าไปถามเพิ่นเบิ่งเนาะว่าไข่ที่ว่าเพิ่นนำเข้ามาแต่ประเทศไทยหั่นเพิ่นมาขายหน่วยละเท่าใดแพงบ่ถูกบ่ก็เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะซื้อไข่เด้อขายแนวใดหน่วยพันห้าเอาสองหน่วยขอบใจเด้อเนาะก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะไข่ก็ตัวนี้มันถึกอยู่หน่วยละพันห้าหน่วยละพันห้าก็ตกอยู่ประมาณสี่บาทปลายเนาะคือกันเลยสองห้านสี่บาทปลายก็ประมาณสี่สี่บาทสี่บาทห้าสิบประมาณนี้แหละเนาะสี่บาทครึ่งสองห้านผ่านไปก็ราคาก็ซ้ำเดียวกันเนาะไข่ตัวนี้ไข่ก็คือกันเนาะไข่ประมาณเบอร์สามเบอร์สามสี่บาทครึ่งก็ถือว่าบ่แพงปานใดเนาะไปไปต่อไป <laughs> ไปกันเด้ออยู่ลุมอยู่ลุมไปลุมหันโอเคเนาะตอนนี้เราก็มาฮอดที่ห้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้เป็นห้านที่สี่ก็คือสิแม่นห้านสุดท้ายที่ว่าเฮาสิทดสอบให้เบิ่งเนาะก็เดี๋ยวเฮาเข้าไปเบิ่งเนาะว่าราคาเพิ่นสิขายแนวใดซื้อไข่เด้อ ขายเนื้อได้ หนึ่งพันห้า เอาสองหน่วย สองหน่วยสามพันเนาะ ขอบใจเด้อ เนาะ กะได้มาเป็นที่เรียบร้อยเนาะกะราคากะคือกันเลยเนาะ สองหน่วยสามพันกีบกะหน่วยหนึ่งกะพันห้า ตีเป็นเงินบาทกะสิอยู่ราวๆประมาณสี่บาทครึ่งเนาะ กะเดี๋ยวเฮาสิไปสรุปให้ฟังอีกบาทหนึ่งพุ่น อยู่เฮือนเนาะ เอาไข่มา <coughs> โอเคนะท่านผู้ชมตอนนี้เฮาก็กลับมาฮอดเฮือนของเฮาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เฮาก็ได้ไข่มาหลายพอสมควรแล้วนะก็คือว่าสิพอแล้วกับแนวกินแลงของเฮามื้อนี้เนาะ เฮาได้ไข่มาอยู่ สอง สี่หกแปดแปดหน่วยเนาะไข่ที่ว่าเฮาไปซื้อมามื้อนี้แปดหน่วยก็คือราคาเนี่ยมันคือกันหมดเลยเนาะแต่ละร้านเนี่ยเฮาไปซื้อหน่วย หนึ่งพันห้าร้อย หรือว่าอยู่ประมาณราวๆสี่บาทห้าสิบสตางค์ประมาณนั้นเนาะ ไข่ก็คือไข่ประมาณเบอร์สามเบอร์สี่เนี่ยข้าพเจ้าก็บ่แน่ใจว่าแม่นเบอร์ใดกันแท้เนาะ แต่ที่แน่ๆเนี่ยก็คือสิอยู่ประมาณนั้นแหละประมาณเบอร์สามเบอร์สี่ ราคาที่ไปซื้อมาก็คือดังที่เว้าไปเลยเนาะ ราคาที่ไปซื้อมาเนาะหน่วยหนึ่งก็คือสี่บาทห้าสิบสตางค์เนาะนี่ขายให้เบิ่งเลย ซี พี แน่นอนเนาะ ซี พี นี่คือไข่ที่ว่านำเข้ามาแต่ประเทศไทยแน่นอน ก็ราคาก็สิอยู่ประมาณนั้นเนาะ หน่วยหนึ่งประมาณสี่บาทห้าสิบสตางค์ก็ ทุกคนเนาะก็เอ้ย ราคาอยู่บ้านของแต่ละท่านเนาะเป็นอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เนาะว่าไข่ที่ว่านำเข้าแต่ประเทศไทยมาขายอยู่ลาวเฮานี่ มันเท่าใดตอนนี้ก็แม่นอยู่ที่บ้านน้ำยาวเมืองผาอุดมแขวงบ่อแก้วของเฮาเนาะราคาไข่ที่ว่านำเข้าจากประเทศไทยก็สิอยู่ประมาณสี่บาทห้าสิบสตางค์ประมาณนั้นเนาะกะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะอาจจะบ่ตลกอาจจะบ่ฮาบ่ปานใดกะด้วยสภาพจิตใจได้หลายๆอย่างเนาะ กะสิประมาณนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะพบกันใหม่โอกาสหน้าส่วนว่าจะเป็นคลิปใดนั่นก็ ฝากติดตามคือเก่าหั่นแหละบ๊ายบาย
สไข่นะสองไข่ <laughs>